เสียงแห้งเขาบอกว่าจะหยุดไม่ได้แม้กระทั่งจะป่วยจริงเลอจริงเลอไ <c oughs> อ้กันทางบ้านนะคะไอ้กันทางบ้านมาเฟอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกทุคน Hello my friend Hello my friend Nice to meet you today Congratulations with me I have subscribe d 10 0 0 000 up now Thank you very much for watching Thank you for the support Help me to like and subscribe more. Thank you very much. And we will see soon. Eat Thailand มีคนไทยเข้ามามั่งหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวก็กินกาแฟเลยเนาะกินกาแฟเลยเนาะ Thank you Thank you this is sweden now still have snow but maybe soon i think uh, snow will gone thank you for watching us we will go to thailand in next month next month hope you enjoy watching Satika, satika. And drink a Cafe, a little bit. Thank you. And eat this. In Swedish, we call rex, rex Rackgo, the uh, shrimp, and egg, and mayonnaise, and tomato, and vegetable a little bit. This is uh, maybe Swedish, uh, Swedish no food. What dessert? No. <laughs> Congratulations with me that I have ten thousand subscribe. Thank you for watching. Thank you very much. Hope you enjoy a little bit. <laughs> อันนี้เซฮิโลทีนคอมปีสลุกแล้วอันนี้ของอันนี้กันแม่นี่ซิสอันนี้เดิกเหรออืมอุ้ย หนูชื่ออะไรคะลูกบอกเพื่อนๆสิหนูชื่ออาน,นิลามาค่ะอืมวอสกาดูเยอะรึะล่าสาบุ๊คเลยอ๋อเลกาสติ๊กเกอร์เหรอลูกอ่ะอาิปาเพื่อนๆสิ ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ but this is from Japan but they sell in Thailand they have many photo and we can put sticker on it shy will learn about this too like a matching matching photo very good I have buy many many pieces not too expensive in thailand very cheap so so smell. yeah uh. yeah <laughs> this is drawing from annie มามาขันซ e ิต้าแฮแนละเด้อนสวยให้เพื่อนๆดูสิ Which one beautiful? So compies. This is the hardest. this Then, uh, then you got it. We visa compass. <laughs> oh, beautiful! Uh, Annie and me drawing <laughs> rainbow horse. <laughs> rainbow horse. <laughs> Hello, Annie. แล้วาร์รี่จะยุดอีก g ันมัมสักทีไอ่าเรื a เดนจะรวดจะรวด <c oughs> อันนี้ drawing ยุดอีกอันนึ่สมหสอ่า่น้องอันนี้ทำที่บ้านนะส้มจำด้วยด้วยเก่งมากเลยแล้วก็ยาราเดนโอ้สกอริยไรานุยดอกใชโอเค โอเคอ่ะเยอะดอกวอยดินแผ่นนู่ตอนนี้ต่หาด Video. Please help me to like and subscribe. Thank you very much. Hey, though! Like in the end, and the answer Help me, like, help me, like. the <laughs> เอเบอันนี้ดีกับเออบอยช็อกโกแลตโคโคโลดริก Thank you for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะเชวยกดไลค์ like. เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฉลองครบ1 0 0 0 0หมื่นซับสไคร์นนะคะขอบคุณมากค่ะฉลองด้วย <laughs> เค้กจะหมดแล้ว <laughs> มันไม่ใช่จิงเค้กเป็นอาหารเช้าของคนสวีเดนเนาะเขาเรียกว่าสโกอสโรอรรตรตา,บบราวิตูบูบัดันในในในอัลโตโบลาทอตตาทวิตตาอันนี้ไม่ชอบกินกุ้งก็ไม่ชอบไข่ก็ไม่ชอบ อันนี้เซตอ่เฮลไม่ไล่ไล่ไล่อะลูกเฮลม่ไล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 ่ติดตอืมดึกติดตือ่อไหนดินเะเยอะเฟอร์ชวินน่ะว้ามแิตแม่ก็ไม่จะเกินพูดกันแล้วแต่เอาละอันนี้เซตอ่เฮลมีไล่ไล่ไล่ น้องอันนี้ป่วยนะคะแ да ม่ก็ติดมาด้วยเลยนะคะไม่ได้เปิดร้านมาเลยมาหลายวันละแยกจุงไล่ไล่ไล่ได้อันนี้จะได้เงินกันเพิ่มแล้วกันนี่แฮะจะวอันนี้เยอะหรอไล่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  คุณที่รับชมนะคะเพืเ่อนๆเ,เดี๋ยวถ้ายอดสามก็จะ <Okay. S 1> ขอลาไปเนาะนะคะไม่มีใครไลค์ให้เหรอขอบคุณนะคะนะคะอืม um h e l p me congratulation10,000subscribeandtodaywewillcelebratethiscake ตุ๊กต yes, า <come> อันนี้จะเปิดเอง อันนี้ของเล่นนะจึงแบบละบาวางอย่างกันลงฮะมาละบาวางอย่างกันโอ้โหคลอดว่ะให้เพื่อนเพื่นดูสิกดอึกดไหมกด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  ดิทก็ก๊อกคลอดอ๋ดาาแล้วันนี้กินเค้กนะคะคอกซอสโอ้โอ้ ที่คือดูโอมโอเคม,อมูมูปชฟเมียดอกมมูเอสคะเดขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะยังไงเราก็ขอบคุณมากๆม,ามาคะคะ thank you for every subscribe and like and love our channel we will say thank you for everyone <laughs> อนะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะเดี๋ยวแม่ทำเป็นวิดีโอไว้ด้วยเลยเนาะอ้้กดไปอันนี้ผู้ดังตันตึงแม่ตึงลูก <laughs> แชร์ไปด้วยอะไรดีกว่าเนาะเดี๋ยวแม่แชร์ไปเฟ e บุ๊กดีกว่าเนาะต่อ คุณนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนแล้วก็หายไปเลยนะคะผู anyway. like ้ชมไม่มีสาระหรอกค่ะคลิปนี้นะคะเราแค่ฉลองกันนะขอบคุณเจ้ามือนะคะยายต้อยที่บังเอิญไปซื้อมานะคะก็แม่ก็เลยฉลองไปเลยค่ะลูกเลยฉลองไปเลยนะคะเพื่อนขอบคุณเด้ขอบคุณเด ขอบคุณไล่อล้าไป้กำกลูกลำนี่นะอันนี้ทิกล,ล้เหรอโอ้ยชิกระดืออม S <S ด้ได้กินเป็นดิล้มงะฮะกินเป็นดิล้มงะฮะกินขี้หมูกะ <S <S บริสุทธามาไหลูกสั่งขี้หมกขอประทานอภัยนะคะแบบสดๆไปเลย อ่ากดบ้ากดบ้าขอบคุณเพื่อนๆที่ดูนะคะที่รับชมเรานะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะอันนี้เซดอ่ะไลค์ไลค์ไลค์เหรอเนี่ยไลค์ไลค์ไลค์เหรอไลค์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  เสร็จเดีวเสร็จนะไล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 ยาบราติโกติโกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> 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 ถ้าจะดังแล้วกันเนาะแม่จะได้สตังค์แล้วนะลูกเฮ้แม่จะได้สตังค์แล้วเนะ้อ <laughs> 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 แม่จะได้ใช้ตังค์แล้วเนะเอา้าเอา้เอากินดีๆลูกอย่าอย่าเลิะเพื่อนลูกวีลคัมน้องอันนี่ทูไทยแลนด์นะลูกเนาะอะนี่ลูกอันนี่จะไปเมืองไทยแล้วนะเพื่อนเอโอ้โอ้โอ อ่ะมามาเยี้ยวขนมเค้กสวีเดนนะคะ <c oughs> ตาหมอตะแมะ <c oughs> เค้กตาหมอตมะแม่เพื่อน <c oughs> ตามุตะมิ ไปแล้ว ชอบแล้วลูกอฮ้ยมาเจ้านะเพื่อนๆทันตกกระโดกอ่ะทันตกกระโดกอ่ะอาชีพโชกินแต่เมียจุกเกลลูกไผ่ไผ่ก็ฮักเนาะลูกไผ่ไผ่ก็เมาเนม แม่จะไปบายบายเพื่อนแล้วนะลูกบายบายเพื่อเพื่อนบายบายเพื่อนเพื่อนบายบายทุกคนนะคะสมควรแก่เวลาขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะ thank you for watching นะคะ help me to click like and subscribe too นะ I'm i e really l happy and I will enjoy to make more videos for everyone for everybody. Hope you enjoy นะคะ e in s w e d s n ย d e ซนะคะสวีเดนยังมีหิมะอยู่นะคะแต่ว่าคงจะใกล้หมดแล้วนะคะเพื่อน Maybe soon ก่อน soon นะ but now still have snow อยู่ด้วยกันอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวถ้ายอดไลฟ์มันตกมากๆเดี๋ยวแม่จะลาไปก่อนเดินนะคะขอบคุณที่ช่วยไลฟ์นะคะไลฟ์และซับสไคร์ e ด้วยนะยินดีต้อนรั ลากันไปก่อนนะเพื่อนๆหายกันไปหมดแล้วนะคะบายยเฮ้ bye